กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมีภารกิจนั่นแหละเนาะ อันบ่าวลำเพลินเพิ่นแนะนำมา เพิ่นก็อยากเป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ย มีคนแนะนำเพิ่นมา เพิ่นก็บอกบ่าวเตียงต่อเนาะ ว่าอันทุกคนอยู่หมู่บ้านโพนสว่างนี่แหละพี่น้อง เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต เพิ่นทุกข์ยาก แล้วก็เพิ่นขาขาดพร้อม ไปเหยียบกับระเบิดเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็แบบขาดแคลนทุกอย่างแหละ เฮือนซานก็บ่มี อาศัยอยู่เถียงนานี่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวเตียงก็สิมาเบิ่งเนาะ บ่าวลำเพลินก็ย่างทางหน้าแหละพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย บ่าวลำเพลิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแน่
มื้อนี้เนาะ อันบ่าวลำเพลินก็สิมาซอย บ่แม่นมาซอยดอก อัน
เป็นสะพานบุญ
มาเป็นสะพานบุญให้บ่าวเตียง channel
เตียงทอง channel เว้าก็บ่จบ
เว้ายังบ่เป็นปานใด ก็เลยมีภารกิจมื้อนี้สามหลังคาเฮือนมื้อนี้ มีผู้ถูกมินผู้หนึ่งขาขาด
ถูกมินนี่คือถูกกับระเบิด
แม่น ไปหาเห็ด
เพิ่นมาแนะนำนำเจ้าบ่ เพิ่นมาหาเจ้าบ่
โดย เพิ่นไปหาแต่เช้าพุ้นนะ ข้าพเจ้าไปสิกลับดงแงวแล้วพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้กลับ บาดนี้ก็เลยโทรหาบ่าวเตียงทอง channel ก็เลยว่าให้มาเบิ่งแน่ว่าแข้งกุดขาขาด ลูกกับผู้หนึ่ง แล้วก็มีเมีย อยู่ในเถียงนาผู้อื่น ดินไฮ่ไถนาก็บ่มี อาศัยอยู่นำบ้านนำเมือง ก็เลย
เพิ่นก็อยากได้บุญนั่นแหละเนาะ
แม่น
จะเป็นสะพานบุญนำกัน แม่น พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอันบ่าวลำเพลินมันได้แล้วจะช่วยเหลือผู้อื่นอีก
แม่น นะ แม่น แม่น ก็ถือว่าเอาบุญนำกันเนาะ
โดย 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 โดย
เอา ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ
เชิญทั้งพี่น้องหลายคนนั่นแหละ
โดย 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 โดย
เชิญหลายคนนั่นแหละ มาเบิ่งนำกัน
เพิ่นก็จะได้บุญจะได้กุศลพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นก็อันจะเป็นสะพานบุญ มีคนบอกอันบ่าวลำเพลิน แล้วก็บ่าวลำเพลินก็บอกบ่าวเตียงต่อเนาะ ก็คือเป็นสะพานบุญต่อๆ กันไปพี่น้องเอ้ย ว่าช่วยเหลือคนทุกข์คนยากในบ้านเฮาเนาะ ไกลเติบเนาะ บ่าวลำเพลินเนาะ
โดย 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 โดย
อ๋อ
อดทนบ่าว อดทน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
อดทน อดทน อดทน
เพื่ออยากได้บุญเนาะ
แม่น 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 แม่น
ทำความดีมันก็ยากแน่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น แม่น
บ่คือทำความชั่วได้ ทำความชั่วนี่สบาย มันง่าย <laughs> ทำความดีมันก็ยากแน่สักหน่อย โอ้ มื้อนี้ก็บ่าวลำเพลินเดินดงเดินป่า พาเดินดงเดินป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แฮงป่าเลิกบัดนี้เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ แฮงเข้ามาเลิกกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ย ป่าอีหลีนี่ เดินดงเดินป่าของแท้อีกแล้วตัวนี้ เพิ่นก็อยากเป็นสะพานบุญให้บ่เตียงเนาะเพิ่นก็อยากทำความดีนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถือว่าเพิ่นได้ แบบว่า พ่อแม่พี่น้องช่วยเพิ่นแล้วเพิ่นก็อยากตอบแทนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ด้วยการที่แบบว่า เพิ่นก็ เห็นนั้นคนทุกข์ยากแล้วก็เพิ่นก็แนะนำบ่เตียง เพราะว่าเพิ่นก็อยาก แบบว่าช่วยเหลือเขาหั่นแหละเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้บุญได้กุศลนำกันเพิ่นว่า เพิ่นก็อยากเป็นสะพานบุญนำบ่เตียงเนาะพี่น้อง โดยโอ้เจ้าเจ้า โอ้นี่เนาะพี่น้องเฮาก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เฮือนเพิ่น สบายดีสบายดีอ้าย
สบายดีนะสบายดี
สบายดี
สบายดีนะสบายดีนะ
โอ้ นี่บ่บ่งจะอยู่จะเช้าน่ะ อ๋อ
มาใส่เพียงเพิ่นอยู่
โดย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  พี่น้อง นาไผนี่บ่แม่นนาบ่แม่นเถียงเจ้าอีกซ้ำบ่
เถียงน้าบ่าว
เถียงน้าบ่าว
โดยโดยโดย
โดยเด้อ เดี๋ยวเฮาหนีบไม้
ไม้เด้อเพิ่นใส่ไม้ให้
บัดนี้หันดินดอนตอนหญ้าให้หน้าตะกร้าเจ้าบ่มีบ่
บ่มี
บ่มี
โดย
โอ้เจ้าเป็นคนอยู่บ้านนี่บ่
โดย
อ๋อเจ้าชื่อหยังนะ
ชื่อหอม
ชื่อหอมอายุจักปีนะ
25 ปี
25 ปีอันเมียได้ซะ21 ปีชื่อหยังนะ
ชื่อแพร
ชื่อแพร โดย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  คือได้ยินข่าวว่าบ่าวลำเพิ่นบอกว่าเจ้าขาขาดพร้อมบ่
โดย
เป็นหยังฮะ
งูคบ
อ๋อ งูคบ
โดยไปหาเห็ดแล้วงูคบ
คบเลยเฮ็ดได้บัดนี้
มันเปื่อย
ตัดขา
และตัด
บ่าวลำเพิ่นบอกกินนี่คือว่าสึกกับระเบิดใช่
ลืมหลง
โอ้ยบ่าวลำเพิ่นนี่
เมาก่อน
เบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งได้บ่
ถอดออก
บ่รังฮื้อขึ้นหน่อยหนึงก็ได้ นี่เนาะพี่น้องแล้วก็ใส่ขาเทียมเนาะ
ขาเทียมนี่ก็เอาไม้ใช่ แล้วอยากมัดไว้อย่ามันออก
โดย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  โดย ไปหาเฮ็ดแต่งูครบไปว่าจะว่า
โดย
งูยังครบนะ
งูกระบา
แล้วมันเปื่อย
โดย
เปื่อยเดี๋ยวต้องได้ตัดบ่วันนี้นะ
โดย
อ๋อ
ปัวบ่ได้
พี่น้อง อัน เมียเจ้ากับคนบ้านนี่บ่
คนในบ้าน
โอ้ แล้วพากันมาอันนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นบ่นี่นะ
บ่ได้บ่แม่นบ่ได้เฮ็ดมาใช้เทียงเพิ่นอยู่
บ่ได้เฮ็ดมาขออาศัยเถียงเพิ่นอยู่ซื่อ
โดย
ๆอ๋อ พี่น้อง แต่ส่วนตัวเจ้าน่ะบ่ได้มีหยังเลยตอนนี้น่ะ
บ่มี
โดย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  ช่างว่าแท้เนาะพี่น้องอันนี้ มาขอใส่ดินเขาอยู่ เฮือนซานลานแป้นก็บ่มีแล้ววะ แต่หึงนะบ่ขาเจ้าขาดนี่
เหิงแล้ว
บอกเพิ่นจักปีจักปีก็บอก
จักปีแล้วนะเจ้าว่าอันที่ตัดขาถูกตัดขา
8 ปี 7-8 ปี
7-8 ปีเลย
โดย
ตะกี้เจ้าอยู่ไสแต่ก่อนที่ได้มาอยู่นี่
ตะกี้ก็อยู่ด้วยบ้านนี่แหละ
อ๋ออยู่ในบ้านนี่อยู่น้ำไสอยู่บ้านเนาะ
อยู่นำพ่อแม่
บัดนี้ออกบ่จากพ่อแม่
ออกแล้ว
อ๋อออกครอบครัวเลย โดยโดยเจ้าเฮ็ดหยังสักคุมื้อคุเว้น
ก็หารับจ้างกิน
โดยรับจ้างหยังเนาะ
มีงานนี่ก็เฮ็ดไป หมูขุดนาก็ขุด หาเห็ดหาขุดจิลงจิรอที่แหละ
โดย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  พอได้อันไปแลกข้าวกินบ่
โดย
เอาให้หยังเฮ้ยน่ะ จะกินนมบ่ผู้บ่ได้อันเจ้าไปเอาลูกกินนมก่อนก็ได้ ลูกเพิ่นก็อยากกินนมพี่น้องเอ้ย <coughs> ชีวิตเราก็ลำบากเนาะขัดสนพี่น้องเอ้ย เจ้ามาขออาศัยเขาอยู่นี่แต่หึงแล้วบ่เพิ่นอยู่
ก็เฮิงเติบแล้ว
จักปีจักเดือนนะ
เป็นปีแล้ว
อ๋ออยู่นี่ตลอดเลยบ่ โดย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  บัดนั้นให้บ่ได้ไปหาบัดให้หน้าตะกร้า แบบของเจ้าน่ะบ่ได้มีเลยบ่เจ้า
บ่มี
พ่อแม่ก็บ่มีบ่
มี
เอาเพิ่นบ่ได้ให้บ่ซะเพิ่นบ่ได้แบ่ง
เพิ่นกับคนบ่มีคือกัน
อ๋อ เพิ่นก็บ่มีทั้งพ่อทั้งแม่ก็บ่มี
โดย โดย
ทั้งพ่อทั้งแม่เมียด้วยซะ
พ่อแม่เมียก็บ่มีคือกันคนบ่มีคือกันเอากัน
บ่มีคือกัน อ๋อ ต่างคนต่างบ่มีเอาโอ้ต่างคนต่างบ่มีเอากันแล้วก็
ลำเพิ่นโดย
มาอยู่นำกันบัดนี้เนาะ
โดย
แม่ห้างแม่ไม้และดีๆเฮา
โอเคเนาะพี่น้องเพิ่นก็ ตาประมาณนี้แหละเพราะว่าเพิ่นกับพ่อแม่เพิ่นก็บ่มีแล้วก็เพิ่นก็ได้ เอาเมียแล้วก็ จักปีแล้วเจ้าอยู่นำกันกับเมีย
3 ปีแล้ว
3 ปีนี่ลูกคนแรกบ่
โดย
โดยโดยโดยเพิ่นก็บ่ได้มีหยังพี่น้อง นี่มันก็ขาดไปแล้วเอาผ้าบัดมุงไว้เนาะนี่เนาะ มาขอใส่เถียงนาเขาอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นเด้เพิ่นก็เอาผ้าบัดมุงไว้ พากันอยู่นี่มาขอใส่เขาอยู่ ได้เป็นปีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็หญ้ามันก็เปื่อยไปเลยเนาะนี่เนาะ เวลาฝนตกมันบ่เปียกบ่อ้าย
เปียกนั่นแหละ
โอ้ เปียกปะโทได้เนาะ
โดย
โดย โดย มันหากบ่มีหม่องอยู่เนาะ จักสิไปอยู่สิได <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย ชีวิตลาวก็แบบขาขาดพร้อม แล้วก็มาแฮ่งขัดสนแบบนี้เนาะพี่น้อง ลาวก็ลำบากอยู่แหละ ชีวิตลาวก็ได้
ถอดขาให้เบิ่งแล้วนะ
บ่เป็นหยังดอก ลาวลำบาก ลาวถอดพี่น้อง แค่นี้ก็เห็นแล้วแหละ เพราะว่ามันขาดฮอดหัวเข่าหั่นบ่
ขาดฮอด
อ๋อ
มัดไว้
อ๋อ มัดฮอดพุ้น
โดย
โดย โดย โดย ชื่อหยังครับ ลูกเพิ่นชื่อหยัง
ชื่อมด
ท้าวมด
โดย
มื้อหน้าเดี๋ยวบ่าวสิซื้อขนมมาฝากเด้อ ตอนนี้มีอยู่บ่ข้าวน้ำจำปาเจ้ากิน
บ่มีแล้ว
อ๋อ ไป
รับจ้างได้แล้วก็กิน
รับจ้างได้ไปกินบ่ อ๋อ เจ้า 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 เนาะพี่น้อง ลาวก็ชีวิตลำบากแฮงอีหลี ซั่น เดี๋ยวส่ำนี้ก็พอจะรู้เรื่องแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็สิซอยลาวเบื้องต้นก่อนพี่น้องเอ้ย พอได้ให้เอาเงินให้ลาวไปซื้อข้าวซื้อน้ำมาสู่ลูกสู่เมียลาวกินเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง แบบว่าอันบ่าวเตียงก็สิได้มอบเงินให้ลาวก่อน 200,000 พอได้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอันให้ฝากให้เจ้าอวยพรให้เพิ่นแหน่ เจ้าของเงินน่ะเนาะ
ขอเงิน ขออยู่ดีมี ขอเงินฝากให้อยู่ดีมีแฮงที่มาช่วยเหลือ
โดย
สาธุ
เออ เอา แล้วก็สิเอาไปเฮ็ดหยังเงินนี่
เอาซื้อข้าว
ซื้อข้าวบ่
ซื้อลูกซื้อเมียกิน
เออ โดย โดย บ่มีข้าวเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
ขาดแคลนข้าวแฮงแล้วก็พี่น้องเอ้ย อ้าว ซั่นจั่งใดก็สู้ๆกับชีวิตได้เด้อ
โดย
เดี๋ยว โดย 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 ก็ให้สู้ๆกับชีวิตเนาะ ลาวก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนซานลานแป้นลาวก็ขัดสนหลายอย่างอยู่เนาะ โอเค จั่นเฮาขอตัวกลับก่อนเด้อ จะได้ซอยเงินเพิ่น 200,000 กีบพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็ได้มอบเงินให้เพิ่น 200,000 กีบ แล้วก็บ่าวเตียงสิขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะ ชีวิตลาวก็ขัดสนอยู่ มาขออาศัยเถียงนาเขาอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่มีหยัง ไฮ่นาตะกร้าก็บ่มีเนาะ ก็ขาขาดพร้อม ไปถืก ครั้งแรกบ่าวลำเพิ่นบอกว่าหยอกบ่าวเตียงว่าถืกกับระเบิดเนาะพี่น้อง บ่ได้ ที่จริงแล้วว่าถืกงูกัด แต่ขาลาวเปื่อย ตัดขาถิ่มพี่น้องเอ้ย แล้วก็อยู่นี่แหละ อาศัยอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะชีวิตก็ขาดแคลนหลายอย่างอยู่ โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็สิขอตัวกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย สำหรับผู้ใดอยากซอยเพิ่นหรือจั่งใดกะติดต่อหาบ่าวเตียงได้คือเก่าเนาะพี่น้อง หรือว่าอยากซอยซื้อข้าวสอบข้าวสารไว้ให้เพิ่น พอได้อยู่ได้กินกะพี่น้องเอ้ย คนละเล็กคนละน้อย พอบรรเทาชีวิต ประทังชีวิตกันไปเนาะพี่น้อง สามตายเฮ็ดจั่งใดคนเฮาก็ได้ พอได้หากินไปสามตายหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิรวยอยู่สิจนก็คนคือกันพี่น้องเอ้ย เฮาก็ซอยๆ กันเนาะ พวกยังมีชีวิตอยู่ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง คนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่มีไผจะเกิดเป็นคนจนดอกเนาะ แต่ว่ามันก็เกิดกับแล้วเฮาก็ซอยๆ กันพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ